สามสองหนึ่งเบสเปิดคลิป
อ่าอ่าเราน้องโอวันนี้เราก็อยู่กับในเกม Left โฟร์ Dead ทูอ่ะนะอ่าฮ่า
ไม่ได้เบสมันต้องเพิ่มความกระชับเพิ่มเพิ่มความความเงี่ยนเข้าไปอีกเพื่อนจัดมาดิ
อ่าเอาละทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Left โฟร์ Dead ทูน้องโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หูกูจะแตกเออโอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็อย่างที่เบสพูดนะผมเราจะมาต่อกับ Left โฟร์ Dead ทูนะครับผมไปเพื่อนเริ่มเลยล็อบบี้เหมือนคลิปปะทะคลิปนั้นนะผมมีผมแล้วก็ไอ้เบสนะวันนี้ก็ยังมีผมแล้วก็ไอ้เบสเหมือนเดิมทั้งสองคนนะผมเพราะว่าคนอื่นแม่งบอกเบื่อ Left โฟร์ Dead กูก็งงกับพวกแม่งเกินนะผมไปแค่เกมยังเล่นไม่จบแล้วผมมาเราไปเริ่มเลยกันคุณผู้ชมเอ้ยวันนี้กูกูมาเป็นตัวเหี้ยไหนกูยังไม่รู้เนี่ยมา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 
กูเป็นแต่กูเป็นคิริโตะหน้าวิซีด
เอ้ยเฮียเอ้ยวันนี้จากปกติจะเป็นพี่ซิลนี่จะเป็นพี่ซูดนะคุณผู้ชมไปโอ้ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮียเอ้ยไอ้สตรีนี่อีดอกทองนี่แม่งเอากูไอ้เฮีย
กล้ากูตาย
อ้าวมึงเหรอไอ้เบสไอ้ควย
โดยไม่ก็ตัวระเบิดกูตัวระเบิด
อ๋อรักษาก่อนรักษาก่อนกูเจ็บหนักกูเจ็บหนักมามึงยังไงไปอะไรยังไงไม่มันเลยว่ะไอ้เฮียกูลงเองกูบุกเองไอ้เฮีย กูบุกเอง มันไม่มันมันไม่สะใจ
อ้าว
มันไม่มันมันไม่มันไอ้เหี้ยมามากูมาแล้วกูมาแล้วไอ้สัตว์กูมาแล้วไอ้เหี้ยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยโอ้ยใครใครหมาดอนมันจอนหมาดอนมันจอนเอามันเอามันไอ้เหี้ยไปหนึ่ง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 ไอ้เหี้ยมันตลกแล้วมันตลกแล้วเอ้ยเฮ้ยใครเอาเพื่อนกูใครเอาเพื่อนกูไอ้เหี้ยไปหนึ่งไปหนึ่งทุกคนทุกคนขึ้นทุกคนขึ้นตามกูตามกูตามไอโอหมาไม่กัด
โดนกูแน่
มึงมาเลยไอ้เหี้ยมาล้างตาหน่อยดิมาเลยน้องรักพี่โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เบสไอ้เบสไอ้เบสอะไรของมึงเนี่ยเบส
ดูสินี่ไงมัน
ไอ้เบสอยู่ไหน
นี่ไง ร่วงร่วง
ขอฟ้าผมขอฟ้าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมีใครมาขอเวลาแป๊บนึงขอ cooldown แป๊บมึงไหนไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมานี่เลยมึงมานี่เลยไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ยไอ้เหี้ย มึงมานี่ มึงมานี่เลยไอ้สตรีนี่ โดนกูหมดแน่ไอ้สัตว์เฮ้ยใครเอากูใครเอากูอีดอกทองไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอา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 ไอ้เหี้ยมันเอา ไอ้ส้นตีนมึงดูนี่ซ้ายสัตว์แก๊งกูอะของจริงไอ้เหี้ยอือหืออือหือปืนไม่ได้คุณภาพปืนไม่ได้คุณภาพอุ้ยหมาดอนหมาดอนไอ้เหี้ยหมาดอนเอามันเอามันเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วโอ้โหเพื่อนกูคุณภาพจัดไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย หมากวอเองไอ้เหี้ยกวอเองหมาดอนหมาดอนกูมาหมาดอนกูมามาไอ้สัตว์ กูมาแล้วไอ้เหี้ยดูตัวกูด้วยไอ้สัตว์ตัวกูด้วยดูตัวกูด้วยดูตัวกูด้วยไอ้เหี้ย มามามาปล่อยปล่อยไปได้ปะปล่อยได้ปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี้หมดสภาพแล้วกูเก็บไปหนึ่งตัวแล้วไอ้เบสอยู่ไหนเบสเบสอยู่ไหนใช่ป่ะเบสเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยเอามันเอามันเอามัน
ไอ้เหี้ยกูตายอ่ะ
เรียบร้อยควยกว่าจะตาย ผลล็อกไม่ใช่กูกว่าจะฆ่าตายที่นี่ตายโคตรยากอะดูดิเอ๊ะตัวพุ่งชนอะเบสอยู่ไหนเบสเกิดยังเกิดยังยังไม่เกิดใช่ปะ
ยังไม่เกิด
กูยิงแม่งเลยสัตว์เปิดศึกสงครามแม่งเลยมาน้องรักพี่มึงอะไรไอ้เหี้ยมึงอะไรไอ้สัตว์มึงอะไรไอ้เหี้ยกูบูเองกูติดบูอยู่แล้วกูติดบูแล้วตำรวจจากไหนมาเนี่ยอุ้ยไอ้เหี้ยเบสไอ้เหี้ยเบสเหรอวะเบสไอ้เบสมึงเหรอเบสมึงเหรอเบสไอ้เบสไอ้เหี้ยเบสเดี๋ยวนี้มึงเอานะเพื่อนเอ้ยมึงตัวไหนเบสอุ้ยตัวเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเบสเขาสตีไหนเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัสมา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 นึง โอ้โหโหไอ้เหี้ยเต็มเลยว่ะไอ้เหี้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยกูติดที่อะไรอ่ะกูติดที่อะไรอ่ะใครเอากูใครเอากูเหี้ยหมาดอนหมาดอนหมาดอนโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัสไอ้สัสอย่างเต็มเลยเพื่อนมามามา
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเบส เอาแม่ง ไปดึงไปดึงลูกน้องลูกน้องเอาไปก่อนลูกน้องเดี๋ยวกูขอปั๊มเลือดแป๊บนึงขอพักก่อนมากูสงบศึกแล้ว ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเบสมึงเอานะเพื่อนไอ้เหี้ยนี่มันมันมันนี่ไงมันรับหลังไอ้เหี้ยตอนกูไม่มอง มานี่เลย กูเปิดศึกเองไอ้เหี้ยมานี่เลยอุ้ยใครฆ่าอะไรอะไรเนี่ยใครเสียห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่อะไรวะมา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 กูยิงกูสับแม่งเลยไอ้สัตว์กูสับแม่งเลยไอ้เหี้ย มามาน้องรักตามกูมา กูบุกเองไอ้เหี้ย กูบุกเองไอ้สัตว์กูบุกเองไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมาหูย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 ไอ้เหี้ยดอนไอ้เหี้ยดอนมึงฆ่ากูได้ยากไอ้เบสบอกไว้เลยไอ้เหี้ยดอนไอ้เหี้ยเบสไอ้เหี้ยเบส ไอ้เหี้ยเบสโอ้ยกูตาย
เมีย
เฮ้ย
เมียโดนหมาดอนจริงไง เมีย
ไอ้เหี้ยเกมโปรประมาณนี้แบบไปคุณผู้ชมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผมสำหรับทีมไอ้เหี้ยเออ Left โฟร์ Dead นะผมคุณผู้ชมก็ถือว่าพอขอปากขอบคอนะเพราะผมกูก็น่าจะไปยี่สิบสามนาทีแล้วในคลิปต่อไป
บ๊ายบาย
บายบายครับผม